โทเมตเป็นไรอ่ะแซลมอน ฮะ ล้างมือให้น้องเหรอ น้องเป็นไร ไม่แซว
จึ๊ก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 เหม็น เหม็น จึ๊ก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 
น้องเป็นไรอ่ะแซว
ป้า
ครับ ขุดเลยทางนั้นขุดให้หน่อย
ตุ๊ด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 
โทเมตเป็นไรคะ ล้มเหรอ ล้มตรงไหน ล้มตรงไหนคะ โอ้ ไปจิ้มว้าว พอแล้วแซลมอนเดี๋ยวเอาไปใส่ตรงนั้น เดี๋ยวมันน้ำมันเยอะเกิน
ใส่แค่นิดเดียวก็ได้